สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะเจอกับชาววันศุกร์นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการงาน การเงิน ความรัก คนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ 15 วันนี้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเรามาเปิดกันได้เลยนะคะ อ๋อ การงานนะคะ การงานเหมือนได้ไปเที่ยวไหมนะคะ เห็นไหม การงานเหมือนเราเดินเดี่ยวไหมนะคะ เหมือนทีมก็อาจจะแค่คุยกันในเรื่องระหว่างงานนะคะ เหมือนการงานเหมือนไปเที่ยวไหมนะคะ ก็ใช้เงินเนาะต้องพึ่งพาตัวเองต้องทำงานนะคะชาววันศุกร์คะการงานนี้เกี่ยวกับการเดินทางไหมนะคะ ไปเที่ยวหรืออะไรไหมเกี่ยวกับเหมือนแบบการงานเหมือนไปเที่ยวประมาณนี้นะคะ เหมือนรู้สึกว่าคิดว่าเป็นเรื่องเที่ยวแต่ละวันอะไรประมาณนี้เนาะก็น่าจะทำงานไม่ได้นานหรือว่าคนที่รับจ็อบก็น่าจะไม่ได้นานนะคะ เรื่องการงานนะคะ เหมือนการงานเหมือนไปเที่ยวนะคะ เหมือนทีมอะไรก็ไม่ค่อยทีมกันเท่าไหร่เนาะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ ต้องทำงานทำงานนะคะ โอเค มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินอยากบอกอะไรนะคะ วันศุกร์นะคะ การเงินให้ระวังความอารมณ์ร้อนนะคะ วันศุกร์นะคะ ให้ระวังความอารมณ์ร้อนของคุณเนาะ การเงินก็เงินเข้ามาเยอะอยู่นะคะ เงินเข้ามาเยอะอยู่นะคะ ส่วนรุ่นน้องก็ 20หา30 กว่าเนาะ ก็คิดเรื่องภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ส่วนรุ่นใหญ่ก็ คิดเรื่องเงินหรืออะไรแต่ให้ระวังความอารมณ์ร้อนนะคะ การเงินถ้าเงินเข้ามาก็เยอะอยู่นะภาระก็เยอะพอสมควรนะคะ ส่วนอีกคนอีกรุ่นใหญ่ที่ผิวอวบขาวเนาะอาจจะคิด จะได้กำลังจะได้ดั่งใจนะคะ อยากเหมือนคุณต้องการอะไรคุณก็ได้ดั่งใจประมาณนี้เนาะมาดูคนโสดว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสดนะคะ อ๋อคนมีคู่เนาะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนมีคู่ คนมีคู่คะคุณกับคู่คุณอยู่ไกลกันไหมนะคะ คุณกับคู่ของคุณอยู่ไกลกันไหมได้แค่มาหากันแล้วก็ไปไหมนะคะ คนมีคู่นะคะวันศุกร์นะคะ คนมีคู่คุณกับคนมี คุณคบกับอายุเยอะกว่าไหมนะคะ อายุเยอะกว่าไหมหรือว่ามันจะสลับกันคุณไอคบกับอายุน้อยไหมนะคะ น้อยผิวอวบขาวไหมนะคะ อายุ 30 ขึ้นไปนะคะ ส่วน คน อายุเยอะก็ 35 ขึ้นไปนะคะ 35 หา 40 หรืออะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะได้ไปเจอกันหรือว่า ไม่ได้นาน เดี๋ยวก็ อาจจะอยู่ห่างไกลกันขอโทษนะคะ คนอายุเยอะนะคะกับอวบขาวนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ พอมาตำแหน่งของคนมีความรักหรืออะไรเนาะอาจจะถ้าทะเลาะกันมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องทะเลาะกันหรืออะไรก็จะอยู่ไม่ได้นานนะคะเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันเนาะนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันนะคะ รักนี้เกี่ยวข้องกันกี่คนเอ่ยนะคะ เกี่ยวไม่ต่ำกว่า2คนไหม1คนนะไม่ต่ำกว่า1คนนะเข้ามาในรักนี้นะคะ อีกคนนึงอ่ะอยู่ไกลกันนะคะ อีกคนนึงอยู่ไกลกัน พออีกคนนึงก็ทะเลาะกันประมาณนี้นะคะ คนวันศุกร์เนาะคนมีคู่เนาะมาดูคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสด คนโสดก็คิดแต่เรื่องทำงานทำงานนะคะ ความรักอาจจะไม่เด่นแค่มีคุยเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ถึงว่าขั้นรักเนาะถ้าคุณอยากได้อะไรหรือยังไงคุณกล้าๆหน่อยนะคะ คนโสดนะคะ ให้คุณกล้าๆหน่อย ถ้าคุณอยากมีรักหรืออะไรนะคะ หรือว่าคุณกำลังผ่านการสูญเสียอะไรไหมนะคะ คนโสดนะคะ มาโดยรวมดูรวมเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรเห็นไหม โดยรวมแล้วก็พัฒนาอาจจะอยากไปไหนสักที่ไหมแต่ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะอาจจะเกี่ยวข้องเรื่องเงินด้วยนะคะ คนวันศุกร์นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องเรื่องเงินด้วยนะคะ ภาระหรืออะไรเนาะ มีสิทธิ์เกี่ยวข้องเรื่องเงินนะคะ วันศุกร์การเงินอาจจะไม่ค่อยเด่นมากนะคะ ส่วนคน ทำงานก็เหมือนทำงานอาจจะได้เงินมาก็น้อย แล้วก็ทำงานแล้วก็ไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ไหมถ้าในอีกมุมหนึ่งเนาะได้เงินมาอ่ะนิดนึงก็ไปเที่ยวอ่ะเงินก็อยู่กับเราไม่ได้นานอะไรประมาณนี้ไหนนะคะ วันศุกร์เนาะคะคนโสดก็ไม่เด่นนะคะ อาจจะคุยกันน้อยนะคะ อาจจะ ต่างคนต่างทำงานเน้นเรื่องการทำงานไหมนะคะ คนวันศุกร์เนาะโดยรวมแล้วสรุปแล้วก็ต้องพึ่งเหมือนต้อง เรียนรู้อีกนะคะ ต้องเรียนรู้อีกนะคะ แต่เรื่องการเงินยังอยู่ไกลอยู่นะ ยังอยู่ไกลที่แบบว่าถึงจะได้เงินเยอะเข้ามานะคะ เหมือนต้องบางครั้งก็อยากไปที่ไหนสักที่ที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะซาวันศุกร์นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องเรื่องเงินนั่นแหละเป็นหลักนะคะ วันศุกร์นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ คะ ส่วนคนโสดไม่ค่อยเด่นเนาะส่วนคนมีคู่ก็ถ้ามีแฟนหรืออะไรเนาะ ถ้า ทะเลาะกันหรืออะไรก็เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันนะ อยู่ไม่นานนะคะ จะห่างกันไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันนะคะสาววันศุกร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ